สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะครับเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับวันนี้ก็จะเดินไปคุยไปนะครับแต่ก็ไม่ได้ไปไหนไกลหรอกครับคุยกันในสวนในตรงนี้แหละนั่งทำงานทั้งวันแล้วเมื่อยนะ <laughs> ขอเดินสักหน่อยเอาสุดสัปดาห์นี้ก็พรุ่งนี้แหละฮะพรุ่งนี้ครับก็เกมการแข่งขันฟอร์มูล่าวันที่สิงคโปร์เพื่อนๆหลายๆท่านก็เห็นไป standby รอที่สนามกันไปเรียบร้อยนะครับใครที่มีโอกาสไปชมสดๆกันตรงนั้นกันนะฮะแต่เดี๋ยวโปรแกรมตารางเวลาการแข่งขันผมขึ้นให้ตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็แคปหน้าจอนะครับแจ้งกันไปนะฮะเมื่อพรุ่งนี้ก็จะได้มาเคลียร์เวลากันได้ โอเคครับวันนี้เราจะคุยถึงเรื่องราวของโจกวนยูเรื่องราวของ Alfa Romeo ก็ยืนยันออกมาชัดเจนนะครับประกาศจาก Official หลักเรียบร้อยว่านักแข่งแดนมังกรคนนี้นะครับก็สุดท้ายได้ไปต่อกับทีม ก่อนหน้านี้น่าจะเป็นเดือนแล้วมั้งครับก็มีข่าวลือว่าเอ๊ะนะครับจะเป็นยังไงละอนาคตของโจเพราะว่า ข่าวลือที่ระบุไว้เนี่ยว่าทางผู้สนับสนุนนะครับกลุ่มทุนที่เมืองจีนในบ้านเกิดเนี่ยอาจจะประสบปัญหาบางสิ่งบางอย่างก็เลยส่งผลให้เก้าอี้ของเขาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่นะครับอาจจะร้อนๆนะครับจะต้องเสียให้คนนั้นคนนี้ไหม ซึ่งเจ้าตัวเองก็ออกมาโต้ข่าวลือในช่วงนั้นนะว่าเขามั่นใจครับว่ายังคงมีพื้นที่ให้ได้พิสูจน์ฝีมือต่อในฟอร์มูล่าวัน ก็จากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยครับก็คุยกันมาตลอดเรายังไม่สามารถยืนยันได้จนถึงในช่วงบ่ายนี้แหละก็ชัดเจน 1,000,000%นะครับว่าโอเค Alfa Romeo ก็ให้โอกาสโจนะครับได้ไปต่อนั่นก็หมายความว่านะครับในปีหน้าเนี่ยการแข่งขันที่ฟอร์มูล่าวันจะไปแข่งขันที่ประเทศจีนเขาจะมีโอกาสได้โชว์ฝีไม้ลายมือต่อหน้าแฟนๆในบ้านเกิดหลังจากที่เจอเรื่องของโควิดเรื่องของอะไรนะครับก็เลื่อนไปเลื่อนมาอยู่อ้าวในปีหน้าไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับก็เลยถือว่าเป็น บรรยากาศที่ <coughs> ชื่นมื่นนะครับทุกคนนะครับที่มีการประกาศมีการอะไรกันออกมาวาลเตอรี่บอตาสกับโจกวนยูก็จะได้อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมในปีหน้านะครับ ทางในส่วนของทีมก็ออกมาบอกนะครับว่าการจะตัดสินใจอะไรบางอย่างใน F1 เนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะตัดสินใจแค่ชั่วข้ามคืนนะ พวกเขาเองก็บอกว่าเรามั่นใจครับที่การตัดสินใจเนี่ยมันก็เรียกว่า ไม่ได้ว่าตัดสินใจแบบบุมบามคิดวิเคราะห์อะไรมาทุกอย่างนะครับด้วยเหตุด้วยผลทุกสิ่งอย่างแล้วอย่างมีสติที่โอเคแล้วถึงได้ตัดสินใจในคราวนี้นะฮะแล้วก็นะครับเห็นถึง ความมุ่งมั่นของนักแข่งทั้งคู่นะครับแล้วก็เข้ากันได้ดี นะวอลเตอรี่บอตาสก็จะอยู่ในฐานะของผู้นำนะครับก็คือมีประสบการณ์สูงกว่าเก๋ากว่าใช่ไหมก็จะอยู่ในตรงนั้นในส่วนของโจกวนยูเองก็นะครับมีทิศทางมีแนวโน้มที่ดี นะฮะแล้วทางทีมเองก็หวังครับว่าโจเนี่ยจะสานต่อในแนวทางนั้นในปีหน้า นะครับ ทีนี้ในส่วนของนักแข่งก็แน่นอนนะครับออกมาขอบคุณทีมงานนะครับออกมาขอบคุณทีมว่ารู้สึก <coughs> โอเคนะครับที่ให้โอกาสเขาที่มีความเชื่อมั่นในตัวเขา รู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับของทีม รู้สึกตื่นเต้นฮะที่จะได้ไปโชว์ฝีมือในบ้านเกิดในปีหน้า แล้วก็ขอบคุณแฟนๆนะครับที่มีส่วนในการผลักดันและก็สนับสนุนครับ แล้วก็ย้ำถึงความสัมพันธ์ของเขากับวอลเตอรี่บอตัสที่มันเยี่ยมมากครับ ความสัมพันธ์ของเขาก็เหมือนเป็นแรงผลักดันซึ่งกันและกันมันก็จะมีส่วนในการที่จะพัฒนาในทีมขึ้นไปอีกฮะ แล้วก็บอกถึงตัวเองนะครับว่าก็ทำงานหนัก ยังคงมีแรงจูงใจในการที่จะทำงานในทุกๆวัน ว่าอย่างนั้นนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่ทางโจเขาสื่อสารกันออกมา ในส่วนของวอลเตอรี่บอตัสนะครับก็บอกนะครับว่าเขาเองกับโจเนี่ยก็ถือว่ามิตรภาพนะครับสนิทสนมกันนะฮะแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรสิ่งนี้นะครับมันก็จะเป็นแรงผลักดันไปสู่ทีมเพื่อที่จะช่วยกันพัฒนาต่อไป บอตัสก็บอกนะครับว่าแม้ในปีนี้พวกเราค่อนข้างที่จะดิ้นรนพอสมควรละ แต่นะครับมันก็บางสิ่งบางอย่างมันมาในทิศทางที่ดีแล้ว และเขาก็เชื่อมั่นนะครับว่าในปีหน้าเนี่ยมันก็คงจะดีขึ้นไปกว่านี้อีก มีความเชื่อกันไปอย่างนั้นนะครับ ในส่วนของ Alfa Romeo เนี่ย อาจจะต้องมีการเปลี่ยนนะฮะ อาจจะต้องมีการเปลี่ยนชื่อกลับมาเป็น Sauber เหมือนเดิมหรือเปล่าผมก็ ไม่แน่ใจประเด็นนี้นะคือมันจะต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาละก่อนที่จะ การมาถึงของ Audi นะครับในอีก2 ปีข้างหน้านะฮะ อาจจะมีหรือเปล่าผมก็ไม่ชัวร์เรื่องนี้ครับเพื่อนๆคนไหนที่เป๊ะๆในเรื่องนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะเหมือนจะกลับไปใช้ Sauber เหมือนเดิมหรือเปล่าหรือยังไงไม่ทราบนะครับแต่นะครับที่บอกว่าจะต้องดิ้นรนพอสมควรเนี่ยใช่ฮะ ในปีนี้ฤดูกาลนี้นะครับชัดเจนเลยว่า Alfa Romeo นั้น จะต้องแข่งขันกับทั้งทีมฮาร์สแล้วก็ทั้ง <coughs> ในส่วนของวิลเลียมส์แต่ดูเหมือนวิลเลียมส์ของอัลบอนเนี่ยนะฮะจะเรียกว่านำหน้าไปแล้ว ตอนนี้วิลเลียมส์เนี่ยฉีก2ทีมออกไปชัดเจน เลยทำให้ ตอนนี้ก็คือ2ทีมเนี่ยเขาอยู่ตรงกลางก็คือมีวิลเลียมส์นำหน้าออกไป แล้วก็ที่ตามหลังออกมาก็คือเป็นอัลฟาทอรี่ของ ยูกิซูโนดะนะครับแล้วก็ของแดเนียลริกซึ่งในตอนนี้ไม่ใช่แดเนียลริกนะครับคือคนที่มาแทนก็คือเลียมลอสันนะฮะ ตอนนี้พวกเขาก็ต้องแข่งขันกันกับทางฮาร์สให้มันได้แต่ก็ยังดีนะครับที่ช่วงที่ผ่านมารู้สึกว่าบอทัสจะเก็บมาได้1คะแนน ก็อาจจะพอที่จะแบบว่ามีแรงจูงใจกันอยู่นะฮะ ก็ต้องพึ่งพานักแข่งที่มีประสบการณ์แหละฮะในตอนนี้ยิ่งพวกเขาเป็นทีมที่แบบว่าไม่ได้ว่าเป็นทีมที่ อยู่ในระดับหัวแถวแบบนี้นะฮะดังนั้นการที่จะ ไปเอาเด็กใหม่ขึ้นมาหรือว่าอะไรยังไงนะครับตามที่การคาดการณ์ของคนนั้นคนนี้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ทางทีมเนี่ยมองว่ามันคงจะเป็นอะไรที่มันเสี่ยงอยู่ ใช่ไหม การมาถึงของ Audi นะครับมันก็คงจะต้องอาศัยองค์ความรู้จากตรงนี้มันก็ไม่ต่างอะไรกับที่ทีมเขาบอกนะครับว่า ในตอนนี้มันทำงานกันแบบว่าเข้าขารู้ใจกันแล้วอะ ทางทีมก็เลยผมเลยขอเดานะครับว่าที่เขาตัดสินใจในตรงนี้เนี่ยก็เพราะว่าตรงนี้คือเขากลัวว่าถ้าเป็นเด็กใหม่มาจริงๆเนี่ยบางทีมันอาจจะเหมือนเป็นการเริ่มต้นใหม่ในช่วง ระหว่างทางที่อาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ คือถ้าจะเริ่มใหม่จริงๆเนี่ยมันน่าจะเป็นนู่นนะครับการมาถึงของ Audi ทีเดียวเลยไหมอะไรอย่างงี้ไงในช่วงเวลานี้เนี่ยก็ยังคงจะต้องหวังพึ่งพานะครับนักแข่งที่มีประสบการณ์อยู่แล้วมากกว่าใช่ไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ บรรยากาศในทีมมันค่อนข้างดีมาก ตรงนี้มันก็มีส่วนสำคัญนะฮะ ประสบการณ์ของบอทัสก็ช่วยได้นะครับใน ระดับหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ระดับหนึ่งก็ระดับเยอะๆเลยล่ะนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือการที่จะปีหน้านะครับจะได้ไปแข่งขันที่ประเทศจีนเนี่ย แล้วก็เรื่องของโจเนี่ยอาจจะตอนแรกเราเป็นห่วงนะฮะเรื่องของเม็ดเงินสนับสนุนเรื่องสปอนเซอร์เรื่องอะไรเนี่ยแต่ถ้าจีนไม่ได้ถูกเลื่อนถูก cancel ออกไปอีกอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันก็อาจจะเป็นหนทางอีกหนทางหนึ่งนะครับที่ควรจะมีนะครับนักแข่งจีนเนี่ยเอาไว้นะฮะ ก็ในตอนนี้2คนแล้วล่ะใช่ไหมนักแข่งเอเชียบ้านเราเนี่ยที่อยู่ในตรงนี้นะครับ2คนละ ลุ้นอีกคนหนึ่งยูกิซุนดะจะรอดจะไหวไหม รู้สึกว่าจะมีข่าวล่ำข่าวลือเหมือนกันแต่วันนี้เราจะไม่คุยเรื่องของยูกินะฮะแต่จะเกริ่นเป็นน้ำจิ้มเอาไว้สักหน่อยก่อนดีกว่า นะครับก็ทั้งอัลบอนนี่ก็ชัดเจนทั้งโจกวนยูก็ชัดเจนกันไปเรียบร้อยตอนนี้ยูกิซุโนดะ จะมาลุ้นครับยิ่งข่าวลือเห็นแวบๆอยู่นะครับหลายสื่อใหญ่ในต่างประเทศเนี่ยเริ่มที่จะเล่นกันว่าเลียมลอสันเนี่ยโชว์ผลงานได้อย่างน่าประทับใจเนี่ย จะมีผลอะไรกับอนาคตของ ยูกิไหม ยิ่งเมื่อวานนี้เราก็ได้คุยถึงสรรพคุณของเจ้าหนุ่มชาว สวิตนะฮะใช่สวิตหรือน่าจะเป็นสวิตนะครับผมจำผิดจำถูกสำหรับเลียมลอสันเนี่ยนะฮะว่า ร้อนแรงนะครับผลงานดีกว่ายูกิด้วยซ้ำนะครับลงมา2สนามเนี่ยถ้าเกิดว่ามาดีกว่าในอีก2สนามที่เหลือเนี่ย บางทีไอ้ข่าวลือที่ลุ้นกันเนี่ยอาจจะ นี่ก็ได้นะครับแต่ใดๆก็ตามก็แสดงความยินดีด้วยนะครับกับโจกวนยูนะครับเพื่อนๆว่าเขาผ่านไหม ขอถามกลับไปยังเพื่อนๆครับเอาผลงานในตอนนี้เนี่ยถือว่าสอบผ่านไหม ก็คือ2ปีนะครับ2ปีที่อยู่ในฐานะของนักแข่งเนี่ย ผ่านหรือไม่ผ่านลองว่ากันมาทางทีมก็ตัดสินใจถูกหรือว่าตัดสินใจผิดนะครับกับการเลือกที่จะไปต่อ line up ของนักแข่งก็จะค่อยๆทยอยประกาศนะครับเพราะว่าเกมแข่งขันมันก็เริ่มที่จะดำเนินมาจนถึงใกล้ๆจะช่วงท้ายนะครับอาจจะไม่ได้ท้ายที่สุดหรอกครับแต่จะต้องประกาศกันเอาไว้ นะครับจะได้เตรียมเนื้อเตรียมตัวได้ทันในทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหมครับ ถ้าไม่ได้ไปต่ออะไรยังไงนักแข่งเขาก็จะได้หาหนทางได้อะไรกันต่อไปนะครับนะครับนี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากนำมาเล่ากันเดี๋ยวผมขึ้นโปรแกรมตารางเวลาการแข่งขันเอาไว้ให้นะครับเวลาก็ มันก็ไม่ไกลกันเนาะไทยกับสิงคโปร์นะครับก็เวลาท้องถิ่นที่นั่นกับที่นี่นะครับแต่ก็แปลงเป็นเวลาในบ้านเราให้ดูนั่นแหละนะฮะทุกคนก็แคปหน้าจอกันไว้ซะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาลุ้นกันต่อนะครับว่าใครนะครับจะซ้อมมาดีที่สุดในการซ้อมวันแรกพรุ่งนี้สำหรับ F1 ที่สิงคโปร์ลาไปก่อนรักษาสุขภาพด้วยทุกคนสวัสดีครับ